มันจะลงมาอีกหน่อยนะลงมาอีกหน่อย
ลงไงเนี่ยลงชุดเนี่ย เป็นเตะลงชุดเนี่ย
ลงมาหน่อยเดียวเอง
เหนื่อย
ฝนตก
เขาจับนัดสามได้ละ
นี่ไม่ตกอ่ะฝนไม่ตกกลางวันที่อื่น
เปลี่ยนตัวแล้วสวัสดีครับ
เอาจ้าหมด
มันเปลี่ยนตัวได้ไหมล่ะ นัดสามได้ล่ะ
อันไหน อันไหน
จากกี่แสบดึงเขากลุ่มอยู่
เอาหมุนนะครับผมได้เลือกหมุนนะครับ
อ๋อไปดูพี่แสบไปแล้วอีเดียก็อีเดียนายอิ๋วเลย
ทีมอะไรล่ะนั่น ใจหินเนี่ยเด็
โอ้วันนี้นะ
เขาเปลี่ยนได้บอกว่าเขาไม่เห็นเปลี่ยนตอนนัดสามไหมล่ะ นัดสามใช่ที่เข้ามาเขาจับอ่ะ
ไปหาเตะกระจูดอยู่อะ
เร็วดีครับ
ซุปเปอร์สตาร์เยอะเว้ย
มาครับมา
ว่าที่จะเตี้ยใครสรุป
แล้ว ลิงไอ้น้องไอ้หนู
ยังไม่ได้ลงให้เต้ใครเลย
ยัง
โอ้บอลไม่ได้ซ้อมที่เต้ใครเว้ย
เขายังไม่มาเลย
บอกว่าเห็น
ไม่ครบเลย
โชคเรียกแกวันนั้นนะ
เออเห็นอยู่ไอ้ดึงเขากลุ่มแล้วไม่เห็นมี
เกอร์ไม่ได้เหรอ
เรียกเลย นายจะนายสวัสดิ์นายจะยังไม่หายดีหรอวะ
อืม
อ้าวนั่นเลยแว่เลย
พูดเสียนี่เดียวเสียอะไรนะทีมอะไรนะ ชื่ออะไร
เซลติกเซลติก
การไปอ้อมอ่ะ
จับตัวเซลติก
เดี๋ยวรออีก
เดี๋ยวนี้ก็ว่า
ก่อนเลย
โอ้
ก่อนเลย
โหแหแกล้งน้อง
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
เอาไว้นะ
เฮ้ยเกินแล้วเมื่อกี้
เอาเกินก็เอาวะจับวะ
เกินแล้วพี่เกินแล้วเมื่อกี้
เดี๋ยวรู้ตัว เดี๋ยวรู้ตัว
บอยเก็ตโทรเรียกต้อมมามันไปไหนวะ
เจ็บทำไมล่ะ ต้องเราจะมาอยู่เนาะ
เฮ้ย ไปเดี๋ยว
เยี่ยม
โอ้ หนึ่งด้วยจ้าหนึ่งจ้า
เดี๋ยว
เอาเมื่อกี้ไม่เป็นไรพ่ออยากข่าวใส่
อะไรสัตว์วะ
ก็อยากเทียบโบราณกีฬา
เกิน
เสียเงินเนาะเสีย ตัวเด็ดตัว มูรู้เลย มูตัว
เรื่องเสียต้องบาท
เจ้าในขายได้ 65ขาย
ปล่อยออกเองอ่ะ
ขายบ้านหัวแต่บ้านหัวสะพาน ลอยอยู่ ลอยขึ้นดิ
ฝั่งฝ่าย
สามเฮ้ย
ตอนนี้กัน
จ้า
เรางานแต่งแล้ว
การดูแลแล้วดูแลแล้วการ
ที่กิน ต่อคืนอีกแล้ว มีลองเพลงหรือมั้ง
เยอะ
ถ้าเขาต้องออกเลยนี่มันเป็นคู่กันเป็น
มาว่าคือแบบ
เออก็แปลกไปหลัง
ตามเห็นแล้ว
เอาวิ่งใหม่เหรอ เอาคู่นี่แหละคู่กันนี่แหละ เสียไม่เอาเสียไม่เอา เอาหัวหน้าเลยเร็ว
เพราะว่า
มาแล้วเนี่ย เฮ้ย สามจ้า ออกกระดุนแล้ว
เรียบเข้าไป
ออกกระดุนแล้วออกกระเรียบเลย
ใจดีกว่า
อย่าห่างผมอย่าผมช่วยไม่ทัน
ด้วยนะจ้า
ห่างผมช่วยไม่ทัน ห่างผมช่วยไม่ทัน หนึ่ง ด้วยแบบเรียบเก้า โอ้ย สอง พ่อลูกแล้วเราอ่ะ ถ้าก็อยากผมไปอีกโอ้ ว่า สามมา ไปไม่เห็นชั่วโมงกว่าเลยไม่ใหญ่
เฮ้ย เอาเรื่อง
โอ้ใครมาทำลิเวอร์พูลได้เนี่ย โอ้
วงลีนี่ใครใส่ลิเวอร์มาโดนเข้าจุด
นี่ทำอะไร นี่ทำอะไรสิ เห็นลิเวอร์พูลถอดหน่อยขำใหญ่
ดูบอลจะขนาดนี้
ครับ
เดี๋ยว
ไว้หนู เยี่ยม
เอายัง
ตีแล้ว
เอาเลยเข้าไปนัด
เอาเห็นจ่าโดน
แปด
เห็นจ่าโดนตบเนาะมันยังเหงา ทันวะ หรอ
เออจะโดนอะไร หนึ่ง
คืออย่าที่
ปึ๊บสาม แปด ป๋าไม่พร้อมเลยป๋าเลย พวกเราไวเกินเลยป๋า เจ็ด แปด
Why?
รอบไปได้รอบ
ที่เราพี่เลย ไม่บอก
ไม่บอก
ได้บอกว่า
อะไร ไม่ ถ้าเล่นในสนามจริงอ่ะออกบอลไปไวแน่บอลไปไวมาก
อะไร บอก
เฮ้ย ให้ราเชนเดินพี่เลี้ยงไหม โอ้ เฮ้ยโดน
โอ้ย
โดนโดนเก้าเลยนะเก้าไว้ เก้าเลย
แล้ว
รอดด่านเมื่อกี้รอดได้เมื่อกี้นะทุกเจ็บเลย
สาม
ห้า
เจ็ด 9
เฮ้ย
7 2 3
อะไร
โอ้ไม่ได้
สาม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 เนี่ย
พูดอะไรเดียว 15เลยนะเมื่อกี้นี้
ห้าด้วยนะ
15ด้วยนะ
ไม่ได้นอนต้องนวดก่อน
สองรอบแล้วเนี่ย สอง
เฮ้ย
ห้าโอ้ยากแล้ว
อย่าได้เห็นก็ ทางบอลสุดยอดอยู่แล้วเขา
บอก โอ้ย
อะไร
เฮ้ยบอกว่า
นั่นแน่แน่
โดนแขนด้วย
เถียงไม่ได้เลยสองสองสองกล้องเลยเมื่อกี้
กล้องนึง
เฮ้ย
ทำไม โอ้ย
เฮ้ย
ไงล่ะ เฮ้ย อายุ
โอ้พี่
สอง
ก็
โอ้ย
อะไรเนี่ย
คุณประมาทผมไง 5-6 เลยนะเมื่อกี้เนี่ย
มันขึ้นไม่ได้สักทีหรอก มันขึ้นไม่ได้
พี่ไม่ไรพี่อยู่หนาผมเอา
มันยืนดูทำไม
ประมาทเลย
โอ้ย
ก็แล้วตาดักไก่ไม่ได้เฉย
โอ้แล้วนะ นะ เฮ้ยเอาหน่อยดิ
มา ตีมา
เฮ้ย
ยกให้มันทำไม
เอา
เฮ้ย
ไป
ไป
มองนี่อะไรตอนนี้ใจเนี่ย
บัตรเอ้ยก็ถูกว่าเหรอ
เหมือนกันแล้ว
สอง
เฮ้ย
ห้า
โอ้โหแปด
เฮ้ย
เย้มา
หายตลอดเลยเจ็บหลับ
เอ๊ะ
อ่ะ
ไอโก้วิ่ง
เอานับไปดิ
หมดแล้วพี่หนึ่งแล้วหนึ่งมาแล้วหนึ่งมาแล้วพี่
เกมหนึ่งแล้ว
ออกก่อนแล้ว
ไอ้ลิงนับต่อเลยพี่ถ้าลิงนับต่อสองเลย
หนึ่งสองโอ้โห
แค่
หก
เดี๋ยว
หัวเขาจะใส่รองเท้าครับ
หนึ่ง
ที่
สี่
ห้าเจ็ด
เฮ้ย
เก้า
โก้
เดี๋ยวเอาแค่เพนก็ หนึ่ง
สอง
เฮ้
โอ้โห มาได้แรงเลย
อะไรวะเนี่ย
ไฟฟ้าป่ะ ไฟฟ้า สวยเนาะ
ไอ้นี่นี่เข่าใช่ไหมนี่
เฮ้ยอะไรก่อน เฮ้ยนี่
อ้าวอ้าวอยากเป็นก็บอก อยากเป็นก็ไปบอก
ต้องมาดู
ตัวนี้
นั่นเยอะไป
อะไรเนี่ย
แยกไอ้กู
เอารอบเลยเหรอ
สามรอบสามรอบ
ใครขอไปวะ
ขอเมื่อกี้เนี่ย
โก้ โอ้อันนี้สามรอบเขาขอห้าแล้ว
ขันเลยพี่ การแก้บอลเพชรเยอะมากจ้ะ
จังรอบดิเอาจังรอบดิโดนอาว่ะโดนเอาจังรอบดิ
เอาสาม
แม่ ฮะ
โอ้ย
ยังร
เขารู้เลยเห็นเกียงเราเลย
เฮ้ย
เจ็บ
เจ็บแต่รู้ว่าได้ก็
โดนโดน
อยากดีก็อยากดี ก็อยากดี เจ็บเดียว
โดนแล้ว โดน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 
ใกล้ๆตัวเรื่องมา
โดนไม่ใช่โดนบอก
อะไรที
ไปไปเรื่อง
เอาหนึ่งไปหนึ่งไป เอากันเลยเหรอเอาสอง
เฮ้ยโก้เอาเดี๋ยว อีกที
ไม่ได้แก้การนิดหน่อย
เอา
เราเคาะ
เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเขาอ่ะ
เดี๋ยว
ยัง
เปลี่ยนนะ
จ้าถอยจ้า
โอ้ย
กเอาเลยเหรอ
กาวหันมาปุ๊บรอด
มีช่องไหม ช่องไหนกูจะรับได้หรอ
ไม่กะหันมานี่
ใกล้ๆแล้ว
โอ้โห โอ้หนา ไม่ออกจากวะ เฮ้ยหันหน้าจะเป็นไงล่ะ
ช่วยช่วย
เฮ้ย
ไม่พร้อมเลยสิไม่พร้อมเลย
ยันเหี้ยโอ้โห
ไม่รู้ตัวเลยเนี่ย ออกไป เยี่ยมอ้อมเยี่ยม
ผมอ่ะโอ้โห
สอง
โอ้ยโหลำหนา
จานหน่อยจานหน่อยจาน ไอ้ยาวๆอ่ะ
ไปสองสอง
เฮ้ย โอ้
โอ้หิน
อะไร
เขาจะไปเลย
กล้วยเลยลูกกล้วย
ด้วยดูผม ให้ข้าวผมให้ของ เดี๋ยวผมลง
โอ้
หนา
เฮ้ย
ไป ก้าวด้วยไปก้าวด้วยไป
จะดึงเลยเนี่ยดึงให้ผมเนี่ย
FC พี่นะเนี่ย
ดึงผิดดึงผิด
เวลาของไหน
เจ็บตัว
อะไรกันเนี่ย
เด็บ เตะพี่เขานี่ ออก
ยัง
เจ็บเลย
ดูบอลอีกที
โอ้ยมากันเจ็บไม่โดนเลย
รู้ไหมไม่โดนเชี่ยวิ่งอย่างเดียวอ่ะ
ไม่ให้พี่สามลงพี่สามลง
ไม่จำได้
น้ำไม่เจอ
โดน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 
โดน
มันโดนมันโดน
มันนะ
มันโดน
บีอาร์มีครับ
ไม่โดนครับมอนคู่
มีเลยมีเลย
เฮ้ยตะลันว่ะ
เอายัง
ส่งผมส่งใหม่
ไปไป
พี่มีมาแล้ว พี่เนี่ยมาพี่บอกให้เราอยู่
คิดถึงไม่เหนื่อย
ดูแลร้านนี้ก่อนได้ป่ะ ครับสวัสดีครับ นี่กระเป๋าพี่คิวดิ